ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับลำโพง Marshall K2 นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่มีปัญหาลำโพง Marshall นะครับซ่อมไม่ได้นะครับ ยังไม่มีที่ซ่อมนะครับ หาที่ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็ติดต่อช่างโต้งได้นะครับ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย โอเค K2 นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ ช่างโต้งสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มี Marshall มานะครับ K2 นะครับ อาการนี้ครับ อาการลูกค้าแปะมาให้เรียบร้อยนะครับ สถานการณ์ไม่ได้นะ นี่มีรอยตัดสาย นะครับ มีตัดต่อสาย ไม่แน่ใจว่าคือ อันใดนะครับ มีรอยต่อสาย คือ แกะดูด้านล่างหน่อยนะครับ ไล่ไปเรื่อยนะครับ ไล่ไปเรื่อยทีละ step step เพื่อ เจอจุดนะครับ ไล่ไปเรื่อยแต่ตอนนี้คือมีไฟเลี้ยง CPU ครับผมที่ผมว่านะ มีไฟเข้า CPU นะครับ CPU พร้อมทำงานนะครับ ประเด็นคือนี่เนี่ยนี่เขาตัดทำไมตัดสายทำไม โอเคครับ ตอนนี้เหมือนจะเจออาการนะครับเมนบอร์ดช็อตนะครับเมนบอร์ดเสีย นะครับช็อตในส่วนของ ระบบ คำสั่ง power on นะครับ เนื่องมาจากแบบผมว่าปัญหาน่าจะมาจากสายแพนะครับ อารมณ์แบบเหมือนแบบ สายแพมันคง มีปัญหาอะไรเงี้ยครับเลยทำให้ระบบ on ช็อตนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะครับหลังจากที่ลองเปลี่ยนตัว TR 3 ตัวนะครับ ตัวนี้น้อง นี่นะครับ ใช่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ผมว่า <laughs> ไม่แน่นะผมก็ไม่แน่ใจผม คำสั่งมันมีไฟย้อนกลับนะครับแต่มันไม่ยอม CPU ไม่ยอมทำงานนะครับเดี๋ยวผมมาดูว่า ถ้าลองเปลี่ยนแล้วปุ๊บแล้วคำสั่งมัน จะ ทำให้มันทำงานได้ไหมนะครับ หลังจากที่ลองเปลี่ยน TR 3 ตัวแล้วนะครับ มาลุ้นว่า อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าติดก็ใช้ได้เลยจบเลย จับดีๆนะครับตั้งค่าดีๆนะครับ โอเค จบ มาแล้วนะครับ แต่ว่ากระพริบระดับนะ ผมว่ามาจากปัญหาจากที่แบต อาการที่กระพริบระดับเนี่ยเพราะแบต จะสวิตช์ก่อน แบตไม่มีไฟนะแบตยังไม่ได้ใส่แบตมันก็จะแบบขึ้นแล้วก็ดับ ไม่รู้ว่าจะเจอปัญหาอะไรอีกนะครับ เครื่องประเด็นคือเครื่องแกะแล้วด้วยนะ เราไม่รู้ว่าโดนอะไรบ้าง ผมค่อยๆไล่ตามอาการไป นี่ เปิด ตอนนี้ผมเปิดวอลลุ่มครึ่งๆหมดเลยขึ้นไฟชาร์จนะครับ นี่ขึ้นไฟชาร์จ แต่เสียงยังเงียบอยู่เดี๋ยวขอกด โอเคติด เคสแต่คือตอนนี้คือเหลือปัญหาคือแบต โอเคนะครับเดี๋ยวลอง search ก่อน ลอง search สักหน่อย หาละนะครับ จบนะครับลำโพง Marshall อันนี้คือลูกค้าแกะ ทดสอบลองแบบหาสายพงสายแพรเปลี่ยนแล้วนะครับ สรุปคือไม่ใช่นะครับ สรุปคือเป็นที่ตัวทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นตัว TR นะครับ ตัวคำสั่งนะครับ คำสั่งไปเปิดนะครับ ตอนนี้เปิดติดแล้วนะครับ แต่คือมันยังไม่จบตรงที่ว่าคือแบตของลูกค้าเนี่ย ไม่รู้ว่ายังไงมั่งนะครับ คือแบตไม่ดีด้วยนะครับ จะต้องเปลี่ยนแบตด้วยนะครับ ซ่อมด้วยแล้วก็เปลี่ยนแบตด้วยนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นผมลอง connect Bluetooth ก่อนแล้วก็ลองฟังเพลงแบบพอได้ยินเสียงก็โอเคละ แต่ยังบลูทูธไม่เจอหรือว่ายังไม่ได้ใส่เสา แป๊บนึงนะฮะ มีสิทธิ์นะครับ เรายังไม่ได้ใส่เสา ใส่เสาตรงนี้ได้นะครับ เพราะในเสาสัญญาณไม่มีไฟนะครับ เราไม่ต้องปิดก็ได้ นี้ก็ห่างไกลความเจริญอยู่ ห่างไกล หมายถึงห่างไกลอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ มาแล้วครับคือเบิร์น ได้ไหม ไม่ได้ อะไรอีกนะ เป็นอะไรอีกนะ เป็นอะไรอีกนะ <laughs> ยากนะเราอ่ะ <laughs> ผมขอไอ้ตัวนี้ออกก่อน นะครับแล้วขอเปิดอีกทีหนึ่ง ลอง น่าจะจบแล้วนะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะบลูทูธนะครับเพราะว่าไม่ได้เกี่ยว แต่เห็นบลูทูธแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่จับคู่ไม่ได้ โอเค จบ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับลำโพง Marshall นะครับ อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า สาเหตุก็ไม่รู้นะครับ แต่ลูกค้า แกะมาแล้วนะครับ แล้วก็มีรอยแบบ ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าตัดอะไรนะครับมีตัดสายไฟนะครับ เนี่ยสายไฟแล้วก็มีรอยต่อนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วมันจบแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่นี้ก่อน จบเคสจบเคสปิดเคสนะครับสำหรับลำโพง Marshall นะครับ K2 นะครับ อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยโอเคก็เดี๋ยวประกอบกันนะครับ เรื่องแบตได้ไหมนะครับเคปิดเคสครับ ลำโพง Marshall K2 นะครับ อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ เรียบร้อยนะครับสรุปก็คือเมนบอร์ดช็อตเหมือนเดิมนะครับอาการทั่วไปแต่อันนี้คือไม่ใช่อาการธรรมชาตินะคืออาการแบบ อาจจะโดน ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมนะครับครับถ้าติดปัญหานะครับลำโพง Marshall K2 หรือลำโพง Marshall ทุกรุ่นเนี่ยครับหรือลำโพงยี่ห้ออื่น JBL JBL อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าติดปัญหาไม่มีที่ซ่อมจริง ๆ นะครับ ติดต่อช่างโต้งได้นะจัดให้นะครับครับ ก็ตัวไหนซ่อมได้ก็ดีใจตัวไหนซ่อมไม่ได้ก็ถ้าหนักก็ซ่อมไม่ได้จริงก็ต้องยอมรับว่าเราซ่อมไม่ได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ โอเค เรียบร้อย บ๊ายบาย
iFix Apple Thailand by ช่างโต้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างโต้งนะครับรบกวน ฝากร้านของช่างโต้งด้วยนะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมชื่อร้านเซนโฟนและร้านไอสเตชันนะครับรับซ่อม iPhone iMac MacBook นะครับโน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือนะครับร้านของช่างโต้งมีบริการซ่อมแบบออนไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆที่อยู่จังหวัดห่างไกลหรืออยู่ไกลกันนะครับ สามารถไลน์มาหาช่างโต้งแล้วก็ส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับ เราคิดราคากันเองนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ